กับผม นักเรียนนายร้อยเกียรติฐานชั้นปีที่สามตอนสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาสองเลขที่หกครับ
กับผมนักเรียนร้อยเยี่ยมพรนรงค์ชั้นปีสามตอนสังคมศาสตร์พัฒนาสองเลขที่สามสิบเอ็ดครับ
ผมเรียนร้อยในหนุ่มความที่สามครับผมศาสตร์เพื่อการพัฒนาหนึ่งเลขที่ยี่สิบสี่ครับ
พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่และมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการก่อตั้งและพัฒนาอาณาจักรสุโขทัยในช่วงศตวรรษที่ สิบสาม ความสำคัญของพระองค์เนี่ยขยายออกไปในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการปกครอง การพัฒนาภาษา วัฒนธรรม ศาสนา และการสร้างความสัมพันธ์กับอาณาจักรใกล้เคียง ทั้งนี้เนี่ยบทบาทของพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยได้ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศไทยเนี่ยในยุคปัจจุบันเช่นกัน ราชประวัติของพ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่สามของอาณาจักรสุโขทัย อยู่ในช่วงปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด พระนามเดิมก็คือรามคำแหง ทรงเป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ผู้สถาปนาอาณาจักรสุโขทัย และพระราชดานพระราชมารดาก็คือนางเสือง ทรงขึ้นครองราชย์หลังจากพ่อขุนบานเมืองพระเชษฐาของพระองค์เนี่ยสวรรคต พระองค์มีบทบาทสำคัญในการขยายอาณาจักรสุโขทัยให้ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ ตั้งแต่ลาว พม่า จนถึงมาลายู เนื่องในพระราชหนึ่งในพระราชกรณียกิจสำคัญของพ่อขุนรามคำแหงก็คือการประดิษฐ์อักษรไทย ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของภาษาไทยในปัจจุบันเนี่ย การสร้างอักษรนี้ทำให้สุโขทัยเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรม และการเขียนที่โดดเด่นในภูมิภาค นอกจากนี้นี่ก็ยังทรงสนับสนุนพุทธศาสนา โดยสร้างวัดวาอารามหลายแห่ง และการส่งเสริมการศึกษาทางศาสนา พระราชกรณียกิจเหล่านี้เนี่ยได้ส่งเสริมความเจริญทางศาสนาทางวัฒนธรรมของสุโขทัยอย่างมากเลย พระองค์ยังทรงพัฒนาแนวทางการปกครองแบบพ่อปกครองลูก ซึ่งเน้นความใกล้ชิดระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชน โดยเปิดโอกาสให้ราษฎรสามารถเข้าถึงพระองค์ได้อย่างง่ายดายหากมีปัญหาข้อสงสัย เช่น การแขวนกระดิ่งหน้าประตูวัง ใครมาร้องทุกข์ก็สั่นกระดิ่งเพื่อรายงานพระองค์ แนวคิดนี้เป็นการสร้างความเป็นธรรมและความสงบสุขภายในอาณาจักร นอกจากนี้พระองค์ยังมีความสัมพันธ์ทางการค้ากับอาณาจักรอื่นๆ เช่น จีน ช่วยส่งเสริมช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งและความมั่งคั่งให้กับสุโขทัยเป็นอย่างมาก
ครับ การปกครองแบบพ่อปกครองลูก เป็นแนวคิดการปกครองที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงนำมาใช้ในการปกครองอาณาจักรสุโขทัย แนวคิดนี้เน้นความใกล้ชิดและการเอื้ออาทรระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชนเปรียบเสมือนพ่อที่ดูแลลูกครับ โดยพระมหากษัตริย์จะทำหน้าที่ปกครองประชาชนด้วยความเมตตาและความเป็นธรรมไม่ใช้กำลังบังคับ แต่ว่าเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้นำแล้วก็ราษฎรนะครับ ประชาชนสามารถเข้าถึงพระมหากษัตริย์ได้โดยตรง หากมีปัญหาหรือความทุกข์ร้อนก็สามารถไปกราบทูลขอความช่วยเหลือได้ โดยไม่ต้องผ่านเจ้าหน้าที่หรือว่าข้าราชการชั้นสูงใดๆในในวังครับ แนวคิดนี้ถูกบันทึกไว้ในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งครับ กล่าวถึงประชาชนที่สามารถตีฆ้องร้องทุกข์ที่หน้าพระราชวังได้ครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยทรงเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครอง และได้รับความเป็นธรรมในการแก้ไขปัญหาต่างๆครับ การปกครองแบบพ่อปกครองลูกยังมีลักษณะสำคัญก็คือ การส่งเสริมความสามัคคีความสงบสุขในสังคม ด้วยความเป็นธรรมที่พระมหากษัตริย์มอบให้แก่ราษฎรครับ สุโขทัยในยุคของพ่อขุนรามคำแหงเนี่ย จึงเป็นอาณาจักรที่มีความสงบสุข ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีครับ แล้วก็มีอิสระเสรีภาพในการประกอบอาชีพ แล้วก็การดำเนินชีวิตครับ การขยายอาณาจักรครับ พ่อขุนรามคำแหงเนี่ยทรงมีบทบาทสำคัญในการขยายอาณาจักรสุโขทัยอย่างกว้างขวางนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้อาณาจักรสุโขทัยเจริญรุ่งเรืองในยุคของพระองค์นะครับ การขยายอาณาเขตของพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยเริ่มต้นจากการรักษาความมั่นคงจากภายในก่อนครับ จากนั้นขยายอิทธิพลไปยังอาณาจักรข้างเคียง ทั้งในด้านการทูตและการทหารนะครับ สุโขทัยภายใต้การปกครองของพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยได้ขยายอาณาเขตครอบคลุมบริเวณที่ปัจจุบันส่วนหนึ่งของประเทศไทยตอนเหนือและตอนกลางนะครับ รวมถึงบางส่วนของลาวพม่า และคาบสมุทรมาลายูครับ พ่อขุนรามคำแหงยังทรงสร้างพันธมิตรกับอาณาจักรล้านนา และยังมีความสัมพันธ์ทางการทูตที่ดีกับจีนด้วยนะครับ ซึ่งเป็นคู่ค้าสำคัญในยุคนั้นโดยเฉพาะการค้าสินค้าเครื่องปั้นดินเผาที่รู้จักกันในนามเครื่องสังคโลกนะครับ ส่งผลให้เศรษฐกิจของสุโขทัยเนี่ยรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ในด้านการทหารพ่อขุนรามคำแหง ทรงสามารถยับยั้งการรุกรานจากอาณาจักรอื่นๆได้นะครับ ด้วยการใช้กลยุทธ์อันชาญฉลาดและกองทัพที่เข้มแข็งเข้มแข็งนะครับ ส่งผลให้อาณาจักรสุโขทัยเนี่ยรักษาความมั่นคง แล้วก็ขยายอิทธิพลได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้เนี่ยพระองค์ยังทำให้สุโขทัยเป็นศูนย์กลางทางศาสนาและวัฒนธรรมของภูมิภาค ส่งผลให้มีอำนาจที่เข้มแข็งทั้งในด้านการปกครองและวัฒนธรรมครับ การพัฒนาภาษาไทยครับ หนึ่งในพระราชกรณียกิจที่สำคัญที่สุดของพ่อขุนรามคำแหงก็คือ การประดิษฐ์อักษรไทยครับ ในปีพศหนึ่งแปดสองหกนะครับ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของภาษาไทยที่ใช้ในปัจจุบันครับ อักษรไทยที่พระองค์ทรงประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยมีพื้นฐานมาจากอักษรขอมและก็มอญนะครับ โดยพัฒนาให้เหมาะสมกับเสียงและคำในภาษาไทย ซึ่งทำให้การเรียนรู้ การเขียนบันทึกข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยเป็นไปได้สะดวกมากขึ้นครับ การประดิษฐ์อักษรไทยเนี่ยทำให้เกิดการจดบันทึกเอกสารสำคัญทางการเมือง ศาสนา และทางวัฒนธรรมครับ หลักฐานสำคัญที่แสดง ให้เห็นถึงความสำคัญของอักษรไทยในยุคสุโขทัยนี่ก็คือ ศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงนะครับ ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะครับ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราชครับ ซึ่งบันทึกเรื่องราวของอาณาจักรสุโขทัยในยุคของพระองค์ รวมถึงการปกครอง สภาพความเป็นอยู่ของประชาชนและเหตุการณ์สำคัญอื่นๆ ศิลาจารึกนี้ถือเป็นเอกสารที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยนะครับ และได้รับการยกย่องจากองค์กรยูเนสโกครับให้เป็นมรดกความทรงจำของโลกครับ
ในส่วนของผมนะครับจะเป็นการ พูดในหัวข้อเรื่องการส่งเสริมศาสนา ของพ่อขุนรามคำแหงครับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงเป็นผู้สนับสนุนและส่งเสริมศาสนาพุทธอย่างแข็งขัน สุโขทัยในสมัยของพระองค์กลายเป็นศูนย์กลางของศาสนาพุทธ นิกายเถรวาทนะครับ ในภูมิภาคเอเชียพระองค์ทรงสร้างวัดทรง สร้างวัดและพระพุทธรูปเพื่อเป็นศูนย์กลางการศึกษา ศาสนาและเผยแพร่ธรรมะ พระราชกรณียกิจในศาสนาของพระองค์ช่วยเสริมสร้างความเป็นระเบียบและความสงบสุขให้กับประชาชนในสังคมสุโขทัย โดยประชาชนยึดถือศีลธรรมตามหลักศาสนาพุทธ ในหลักศิลาจารึก กล่าวถึงการสร้างถ้ำเขาพระวิหารด้วยที่เป็นศาสนาที่ศึกษาพระธรรมและ เป็นแหล่งศาสนาที่สำคัญของสุโขทัย นอกจากนี้ยังมีการสร้างพระพุทธรูปที่มีลักษณะพิเศษ ในสมัยสุโขทัยเช่นพระพุทธรูปสุโขทัยซึ่งมีความงดงามและเป็นที่ยอมรับในด้านศิลปะของไทย ส่วนหัวข้อต่อไปนะครับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในสมัยพ่อขุนรามนะครับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยไม่เพียงแค่สนับสนุนและปกครองในอาณาจักรสุโขทัย แต่ยังทรงมีนโยบายการทูตที่เก่ง พระองค์ทรงสร้างความสามารถ ทางการค้าและการเมืองกับประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะกับจีน ซึ่งมีการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างสุโขทัยและจีนเป็นอย่างดี การส่งออกสินค้าจากสุโขทัยเช่นเครื่องสังคโลกไปยังจีนเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความเจริญรุ่งเรืองของสุโขทัยในยุคสุโขทัยนะครับ พระองค์ยังทรง มีสัมพันธ์อันดีกับอาณาจักรล้านนาและจักรอื่นๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นโยบายทางการทูต ที่สร้างสรรค์ ช่วย เสริมสร้างความมั่นคงให้กับอาณาจักรสุโขทัยทำให้อาณาจักรสุโขทัย เป็นศูนย์กลางการค้าในภูมิภาคเอเชียนี้ด้วยนะครับ ส่วนวัฒนธรรมและศิลปะในสมัยของพระองค์นะครับ นอกจากการพัฒนาภาษาและศาสนาแล้วเนี่ย พ่อขุนรามคำแหงยังทรงเป็นผู้นำในการส่งเสริมวัฒนธรรมและศิลปะ สุโขทัยในยุคของพระองค์ มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านศิลปะ โดยเฉพาะงานประติมากรรมและสถาปัตยกรรม เช่น พระพุทธรูปสุโขทัยที่มีความสวยงาม ลักษณะพิเศษของพุทธรูปในสมัยนี้คือการออกแบบให้มีความสมบูรณ์แบบทั้งทางกายและทางจิตใจ ซึ่งแสดงถึงความเจริญทางจิตวิญญาณของประชาชนในยุคนั้นด้วย ศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งครับ ที่พระองค์ทรงเขียน หรือที่เรียกว่าศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงนะครับ เป็นเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดชิ้นหนึ่งของประเทศไทยที่ค้นพบนะครับ ถูกค้นพบในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ หรือรัชกาลที่สี่ บริเวณเมืองเก่าสุโขทัย ศิลาจารึกนี้บันทึกเหตุการณ์สำคัญในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ซึ่งครองราชย์ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นหลักฐานบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรสุโขทัยทางด้านการเมืองเศรษฐกิจและวัฒนธรรม ในจารึกนะครับยังระบุถึงการปกครองที่มีลักษณะแบบพ่อปกครองลูก ซึ่งสะท้อนถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างกษัตริย์และประชาชน มีการเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าพบเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆได้โดยตรง จารึกยังกล่าวถึงความอุดมสมบูรณ์ของสุโขทัยด้วยนะครับ สภาพความเป็นอยู่ราษฎรที่สามารถทำการค้าขาย สามารถทำการเกษตรได้อย่างเสรี นอกจากนี้ศิลาจารึกยังมีการกล่าวประดิษฐ์กล่าวถึงการประดิษฐ์อักษรไทย โดยพ่อขุนรามคำแหง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของระบบการเขียนภาษาไทย จนมาถึงการใช้ในปัจจุบันนะครับ ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งเนี่ยถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกนะครับ ให้เป็นมรดกความทรงจำของโลก เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ เนื้อหาที่บันทึกไว้ในจารึกไม่เพียงแค่บอกเล่าของไม่เพียงแค่บอกเล่าถึงประวัติของสุโขทัยเท่านั้นแต่ว่ายังเป็นสะท้อนถึงการปกครองและวิถีชีวิตของคนในสมัยสุโขทัยอีกด้วยนะครับ